ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Buried Hearts นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของซอดงจูที่รับบทโดยพัคฮยองชิกมือขวาของท่านประธานใหญ่แห่งแทซานกรุ๊ปที่ถูกหักหลังโดยที่ปรึกษาผู้คอยชักใยอยู่เบื้องหลังอย่างยอมจางซอนที่รับบทโดยฮอจุนโฮที่ทั้งพรากคนรักและพยายามกำจัดเขา เขาจึงได้แฮกเข้าบัญชีกองทุนลับของอาจารย์ยอมและเก็บรหัสเอาไว้ในความทรงจำของตัวเองซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้แค้นเพื่อทวงคืนทุกอย่างของเขาคืนมาเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับ Buried Hearts นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เกือบไม่ได้ดูแล้วนะครับกับซีรีส์แนวแก้แค้นเรื่องนี้นะฮะที่ตอนนี้เดินทางมาถึงตอนที่ 10 แล้วไม่ดูคือพลาดมากนะครับเพราะว่าตอนแรกอ่ะคือนึกว่ามันเป็นแบบซีรีส์แบบเครียดๆหนักๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับที่ไหนได้พอมาดูจริงอ่ะมันโคตรบันเทิงมากเลยเพราะว่ามันแทรกความตลกร้ายเข้ามาครับทำให้เรื่องราวมันเลยดู soft ลงมานิดนึงแล้วก็ลุ้นกับการแก้แค้นของพระเอกนะและที่สำคัญคือโคตรสนุกนะฮะซึ่งดูไปสักพักนะครับหนึ่งในเรื่องที่ผมคิดถึงตลอดเลยก็คือว่าเรื่องนี้มันคล้ายๆ Big Mouth เลยอ่ะเพราะเรื่องที่แล้วมันคือการปั่นหัวคนร้ายและคนดูใช่ไหมครับว่าพระเอกคือ Big Mouth หรือเปล่านะครับในรอบนี้พระเอกครับมาปั่นหัวคนร้ายและคนดูเช่นเดียวกันนะครับว่าเขาความจำเสื่อมหรือเปล่าเพราะว่าในคอนเซปต์ของเรื่องคือพระเอกอ่ะมันไปแฮ็กบัญชีกองทุนลับของตัวร้ายมาใช่ไหมแล้วก็แบบตัวเองอ่ะจำรหัสได้คนเดียวแต่ปรากฏว่าโดนคนร้ายทำร้ายจนความจำเสื่อมฮะ <laughs> เป็นไงคอนเซปต์โบ๊ะบะไหมฮะโคตรโบ๊ะบะเลยคอนเซปต์คือมันเดิมมากและทีนี้แหละครับก็เลยต้องเป็นการแบบมาลุ้นกันว่าพระเอกมันความจำเสื่อมจริงหรือว่ามันแกล้งคนร้ายกันแน่นะครับแถมพระเอกในเรื่องคือโคตรฉลาดนะครับเป็นตัวละครหนึ่งที่แบบผมดูแล้วเพลินมากเพราะว่าเราจะได้เห็นเขาค่อยๆแบบเอาคืนตัวร้ายนะครับค่อยๆทรมานมันไปเรื่อยๆนะครับโดนหนักมาเท่าไหร่เอาคืนไปเลยคูณ10นะครับเพราะจริงๆเรื่องนี้เอาจริงมันคือซีเรียสมากนะครับเพราะว่าตัวเอกของเราคือโดนยับเลยแต่พอมันมีความตลกร้ายเข้ามาเวลาเอาคืนตัวร้ายได้เนี่ยมันก็เลยมีความแบบเป็นซีรีส์ที่จริงจังแต่ดูติดเล่นอ่ะมันเลยทำให้เราดูเพลินมากและที่สำคัญนะครับจริงๆอ่ะตัวร้ายเรื่องนี้คือมันชั่วมากคือเป็นตัวร้ายที่แบบทั้งเก่งฉลาดดูมีอำนาจแต่ว่าตัวละครมันถูกวางให้มันไม่ทันพระเอกครับคือโดนพระเอกเล่นงานตลอดเลยทำให้บางทีก็เลยรู้สึกสงสารตัวร้ายเหมือนกันนะแบบทำไมบทมันแกงจังวะและณตอนนี้นะครับที่เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายในตอนที่10แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าณตอนนี้คือทั้งฝั่งพระเอกและตัวร้ายคือปล่อยของใส่กันยับยับเลยเพื่อล้มอีกฝ่ายให้ได้นะครับและในตอนท้าย EP ที่10เองนะครับก็ได้ปล่อยปมเป็นรูปถ่ายนะครับของพ่อพระเอกนะครับที่ตอนนี้ทุกคนสงสัยกันมากเลยว่าเป็นญาติใครอีกวะอะไรประมาณนี้เลยครับทำให้ก็ต้องมารอดูว่าเขาจะเฉลยในแนวทางไหนนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Buried Hearts นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวแก้แค้นที่บันเทิงมากก็คือเราจะได้มาดูพระเอกคอยแก้แค้นตัวร้ายคอยเอาคืนพวกมันนะอย่างสาสมอะไรประมาณนี้ถ้าคุณชอบแนวพระเอกฉลาดฉลาดคือเรื่องนี้ถูกโฉลกคุณแน่นอนนะฮะและทำให้เราต้องมารอลุ้นนะครับว่าตอนจบของเรื่องครับมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับและพระเอกของเราจะแก้แค้นได้สำเร็จหรือไม่นะฮะคือห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับโดยซีรีส์เรื่อง Buried Hearts นะครับมีทั้งหมด 16 ตอนนะครับมาทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะครับตอน 3 ทุ่มครึ่งนะครับสตรีมแล้ววันนี้นะครับทาง Disney Plus Hotstar นั่นเองนะครับตามมาดูกันได้เลยนะครับ